สวัสดีค่ะ บุ๊ง Close to Heaven นะคะ วันนี้บุ๊งมาชวนไปชิมเนื้อย่างญี่ปุ่นค่ะ เป็นเนื้อย่างแบบพรีเมียม ซึ่งใช้เนื้อ black wagyu เนื้อวัวคุณภาพชั้นเลิศ ที่ถูกเลี้ยงมาด้วยคุณภาพระดับสูงนะคะ ทำให้มีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อวัว ทางร้านนี้เนี่ยชื่อว่า Ito-Kacho ตั้งอยู่ที่ Nihonmura Mall ทองหล่อซอยสิบสามค่ะ ร้าน Ito-Kacho เนี่ยใช้เนื้อวัวที่เป็นวัวสายพันธุ์คุโรเกะ ทางร้านนี่นำเข้ามาจากเมืองกุมะประเทศญี่ปุ่นนะคะ เรามาดูซอสกันค่ะ ซอสของที่ทางร้านมีแบบสองแบบตัวนี้นะคะ ด้านซ้ายมือเป็นซอสโชยุ ซึ่งจะออกรสหวาน เราสามารถที่จะเติมพริกกระเทียมเพื่อตัดเลี่ยนได้นะคะ ถัดมาเป็นซอสสีน้ำตาลเข้มข้น เป็นซอสที่มีส่วนผสมของ สาเก แล้วก็มิโซะ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ส่วนตัวบุ๊งชอบซอสที่เป็นสีข้น เอ่อ ข้นๆแบบนี้มากกว่านะคะ เราสามารถเติมพริกกระเทียมได้เช่นกัน เบียร์สดของที่ร้านจะมีอาซาฮี แล้วก็จะเป็นเบียร์ขวดยี่ห้ออื่นๆ จานแรกเป็น potato salad ค่ะ สลัดมันฝรั่งที่เสิร์ฟแบบเย็น ในนี้มีแฮมนะคะ แล้วก็จะมีตัวข้าวโพด แตงกวา มุ้งว่าตัดเลี่ยนได้ดีงามเลย เซตนี้เป็นเซตที่พรีเมียมที่สุดของทางร้าน ชื่อว่ามัตสึเซตนะคะ ในเซตจะมีเนื้อทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกัน เป็นเนื้อ black wagyu ทั้งหมดเลย พร้อมด้วยเนื้อ black wagyu ที่หมักมาแล้วอยู่ในไหนะคะ อย่างตัวแรกที่เห็นอยู่เนี่ย เป็น black wagyu โรสึ ซึ่งเป็นเนื้อสันคอค่ะ มีความนุ่มพิเศษ มีไขมันแทรกอยู่ในทุกอนูเลยนะคะ ส่วนตัวบุ้งชอบเนื้อส่วนนี้ที่สุด ทางร้านเนี่ยโรยเกลือพริกไทยมาเพื่อเพิ่มรสชาติ ถัดมาค่ะเป็นคุโรเกะวากิวนะคะ โทกุโจบาระ เป็นเนื้อซี่โครงส่วนปลายค่ะ หรือส่วนที่เป็นลิ้นปี่ ส่วนนี้เนี่ยทางร้านบอกว่าเป็น signature ซึ่งมีลูกค้าญี่ปุ่นเนี่ยสั่งกันเยอะ มีไขมันแทรกอยู่เยอะเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโทโมบาระค่ะ โทโมบาระเป็นเนื้อแดงส่วนอก ซึ่งมีไขมันแทรกอยู่เยอะนะคะ ถึงจะเป็นอกหรือถึงจะเป็นเนื้อแดง แต่ก็มีไขมันแทรกอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นจะมีความนุ่ม แล้วก็ละลายในปากเช่นกัน ตัวนี้ถัดมาเป็นนาคาบาระนะคะ นาคาบาระเนี่ยเป็นเนื้อแดงส่วนท้อง ซึ่งมีไขมันน้อย ในบรรดาเนื้อห้าชนิดเนี่ย ตรงนี้เป็นส่วนที่ไขมันน้อยสุดนะคะ ส่วนที่ห้านะคะเป็นไคโนมิ ไคโนมิเป็นเนื้อส่วนหลังค่ะ หรือสันหลัง เป็นส่วนที่คนไทยเนี่ยชอบกินที่สุด เพราะว่ามีความนุ่มความนิ่มมากนะคะ อันนี้ทางร้านบอกมา ตัวนี้คือเนื้อ black wagyu ที่หมักอยู่ในไหค่ะ ชื่อว่าทัตสึโบสุเกะนะคะ เป็นการหมักในซอสโชยุ ซึ่งทางร้านเนี่ยหมักมาใช้เวลานาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันจะมีรสชาติในตัวเอง ตัวนี้เป็นส่วนที่บุ๊งชอบเป็นอันดับสอง รองลงมาจากโรสึนะคะ มีไขมันแทรกอยู่เยอะ <laughs> แล้วก็ซอสอร่อย จานนี้เป็นไส้วัวค่ะ ก็ย่างนานนิดนึงนะคะ ให้มันสุกๆ ก่อนที่จะทานเนี่ยทางร้านก็จะทำการราดซอสให้แบบนี้ ราดทุกตัวยกเว้นตัวโรสึ เพราะว่าโรสึเนี่ยโรยเกลือกับพริกไทยมาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับทุกท่านที่สั่งเนื้อย่างนี่ก็เชฟเขาก็จะให้ผักอย่างเงี้ยฟรีค่ะ แล้วแต่เราจะกินถ้วยไหนผักตัวไหนชนิดไหนนะคะ เราหยิบได้เลยค่ะ อันนี้คือบริการจากทางร้าน จานนี้เป็นลิ้นวัวค่ะ ทางคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะกินลิ้นวัวเป็นอย่างแรก ถือว่าเป็นอาหารเร่งน้ำย่อยนะคะ เวลากินก็คือเอาลิ้นวัวเนี่ยไปย่างในเตา แล้วก็ใส่ซอสเกลือตัวนี้ค่ะ นี่เอามาย่างในเตา ย่างแป๊บเดียวพอนะคะ เอาให้มันสุก แบบ สักพักนึงก็พลิกเลย แล้วก็เอาซอสเกลือเนี่ยมาโปะ แล้วก็กิน มันเป็นครั้งแรกที่บุ๊งกินลิ้นวัว แล้วก็รู้สึกว่าเออ มัน มันไม่ได้เหนียวมากเลยนะ คือบุ๊งก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแป๊บเดียวคือแบบอร่อยด้วยอ่ะ ถือว่าประทับใจ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไส้วัว แล้วก็ตัวทัตสึโบสุเกะเนี่ยไปวางนะคะ นี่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  คือมันค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาย่างขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยนุ่ม ละลายในปาก แถมยังมีรสชาติของซอสโชยุที่ทางร้านหมักไว้นานแล้วนะคะ มันก็เลยเข้าเนื้อ ตัวนี้ไม่ต้องจิ้มก็ได้ บุ๊งคิดว่าอร่อยแล้ว อ่า อันนี้คือส่วนที่บุ๊งชอบที่สุดนะคะ โรสึนั่นเอง เนื้อสันคอเนี่ยเห็นไขมันแทรกไหม ย่างแป๊บเดียวพอนะคะ เขาบอกว่าย่างแค่ด้านละสองวินาทีก็พอแล้ว สิ่งที่ลองชิ้นถัดมานะคะ เป็นโทคุโจบะระค่ะ ก็คือเนื้อส่วนลิ้นปี่ที่เป็น signature นะคะ ไขมันมันก็แทรกอยู่ทุกอนูจริงๆนะ ตัวนี้ก็นิ่มละลายในปากเหมือนกันค่ะ ส่วนโทโมบาระเนี่ย แอบได้ข่าวมาว่ามี คนเด่นคนดังเนี่ยชอบมาสั่งเมนูนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อส่วนที่มีไขมันมากที่สุด อืม ตัวนาคาบาระเนี่ย ส่วนนี้ที่มีไขมันน้อยที่สุดก็จะมีความเหนียวนิดนึงนะคะ ถือว่าเหนียวที่สุดในบรรดาเนื้อวัวห้าชนิดที่อยู่ในจาน หรืออยู่ในเซตนี้ ถัดมาก็จะเป็นไคโนมิ ซึ่งไคโนมิเนี่ย บุ้งว่าก็อร่อยเช่นกัน เพราะว่าไขมันมีอยู่เยอะ ก็เลยเนื้อนิ่มนะคะ ละลายในปาก ตัวนี้นั่นเอง คือแบบว่าอร่อยก็เลยสั่งโรสึมาเพิ่มนะคะ ตัวนี้ก็เป็นโรสึเหมือนกัน เนื้อสันคอเหมือนกัน แต่สไลซ์ให้เป็นแบบชาบู เนื้อก็จะเป็นลักษณะแผ่นบาง แต่มันก็ไม่ได้บางมาก ปิ้งแป๊บเดียวก็กินได้แล้ว ไคเซนโมริเป็นชุดทะเลรวมค่ะ ในชุดนี้มีหอยเชลล์ มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็ตัวกุ้งกับขาปูทาราบะค่ะ นี่ปลาหมึกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางเชฟเขาจะไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาใส่ในถาดฟอยล์ แล้วก็ใส่น้ำซุปค่ะ น้ำซุปที่ใส่เนี่ยเป็นซุป ปลาคัตสึโอะหรือปลาแห้งนะคะ เวลาทานก็คือเอาทั้งฟอยล์เนี่ยใส่ลงไปในตะแกรงแบบนี้เลย จริงๆแล้วคือเขาปิดฟอยล์ อันนี้ บุ้งอ่ะย่างไปประมาณห้านาทีแล้วก็เปิดฟอยล์นะคะ ก็ทานได้ คือเชฟบอกว่าปิดฟอยล์อย่างนี้แหละ แล้วก็ย่างอย่างเงี้ยนะคะ สักห้านาที เฉพาะตัวฟอยล์นะคะ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ว่าสุกแล้วก็กินเลย ตัวนี้เป็นทัตสึโบสุเกะเหมือนกัน แต่เป็นเนื้อหมูค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวนะคะ ก็มี choice เป็นเนื้อหมู แล้วก็เป็นเนื้อไก่ให้ทานด้วย คือลองชิมดูแล้วแหละ เนื้อหมูเนี่ยก็จะเหนียวกว่าเนื้อวัวค่อนข้าง ระดับหนึ่งเลยนะคะ คือส่วนตัวบุ้งชอบเนื้อวัวมากกว่า แต่ว่าเนื้อหมูก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อย เพราะว่าซอสที่หมักอันนี้เนี่ยเป็นซอสคนละแบบ เป็นซอสมิโซะ ในขณะที่เนื้อวัวเนี่ยใช้ซอสโชยุหมักนะคะ ปิดท้ายกันด้วยตัวไอศกรีมค่ะ ไอศกรีมตัวนี้เนี่ยเสิร์ฟมาในชามหิน ซึ่งมีความเย็น เวลาจะกินก็ผัดผัดผัดแบบนี้ ในชามนะคะ มีไอศกรีมวานิลากับซอเบต์ราสเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่สดพร้อมด้วยชีสเค้กที่ทางร้านทำเองกับวิปครีมสดนะคะ ผัดผัดออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้ ถึงหน้าตาแบบนี้เนี่ย แต่เขาบอกว่าสดชื่นมาก ยังไงพบกันรีวิวครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ